สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พี่ติไทยรัฐก็ไม่รอดนายไชย์พลหาเรื่องต่อ จากกรณีลุงพลนายไชย์พลวิภานำไม้ที่ระบุไหลมาตามน้ำป่าเป็นไม้ตะเคียนแม่โสระพีพร้อมทั้งตั้งศาลมีชาวบ้านมากราบไหว้และมีการรับบริจาคเงินโดยมีการไปร้องเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ให้เข้ามาตรวจสอบนั้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารได้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านกกอกอีกครั้งเพื่อตรวจสอบไม้ตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านลุงพลโดยพบว่ามีผู้สื่อข่าวและยูทูบเบอร์จำนวนมากไปรอติดตามทำข่าวทั้งนี้ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวรอสัมภาษณ์พบว่าลุงพลได้เกิดปะทะกับผู้สื่อข่าวของช่อง amarin tv ซึ่งรอสัมภาษณ์อยู่บริเวณดังกล่าวโดยลุงพลเข้าไปพยายามแย่งไมค์มาถือโดยบอกว่าขอถือหน่อยปล่อยๆไม่เป็นไรขอผมถือหน่อยดีจากนั้นก็เสียงดังขึ้นเรื่อยๆและตบหลังผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวก่อนผลักและตรงเข้ากระชากหน้ากากอนามัยของผู้สื่อข่าวจนมีคนพยายามเข้ามาแยกออกซึ่งผู้สื่อข่าวได้พูดว่าผมมาทำหน้าที่ของผมทำไมต้องให้ผมหยุดพูดด้วยผมผิดอะไรโดยยังพบอีกคลิปที่ลุงพลเดินเข้าหานักข่าวก่อนจะตะโกนถามว่าคุณมาถ่ายคุณขออนุญาตผมหรือยังซ้ำๆจนยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลต้องรีบเข้ามาห้ามบอกว่าใจเย็นๆซึ่งลุงพลได้บอกว่าถ้ามาถ่ายจะแจ้งความนะหลังจากนั้นเมื่อคลิปเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักสำหรับคลิปดังกล่าวหลังจากที่ทำร้ายนักข่าวช่อง amarin tv เสร็จหันมาเล่นงานนักข่าวช่องไทยรัฐต่อทันทีแม้ว่างานนี้นายไชย์พลวิภาสั่งยูทูบเบอร์ข้างกายลบคลิปทั้งหมดออกแต่บอกเลยงานนี้ไม่รอดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ